คุณคิดว่าการมาเยี่ยมพ่อแม่ของลูกสะใภ้จะเป็นเรื่องปกติ แต่แม่สามีล็อกประตูไล่พวกเขากลับ แล้วสิ่งที่ฉันทำต่อไปทำให้แม่สามีช็อกจนแทบล้มทั้งยืน คุณอยากรู้ไหมว่าฉันทำอะไร เรื่องราวนี้เต็มไปด้วยความลับความตึงเครียดและความช็อกที่ไม่มีใครคาดคิด ห้ามพลาด รอดูจนจบเพื่อรู้ความจริงทั้งหมดแน่นอน นี่คือเรื่องราวภาษาไทยตามที่คุณต้องการพร้อมจัดบรรทัดเพื่อให้ง่ายต่อการบรรยายเสียง วันนี้อากาศร้อนจัด ฉันกำลังจัดบ้านให้เรียบร้อย แต่ใจฉันกลับเต็มไปด้วยความตึงเครียด เพราะพ่อแม่ของฉันกำลังจะมาเยี่ยม ประตูบ้านดังปึงเมื่อฉันเปิดออกต้อนรับ แต่แม่สามีปรากฏตัวทันที เธอล็อกประตูอย่างแรง สายตาเธอเต็มไปด้วยความโกรธ แล้วสั่งให้พ่อแม่ฉันกลับไปทันที ฉันรู้สึกเหมือนหัวใจถูกบีบ ความอึดอัดไหลลงมาทั่วร่าง กลิ่นอาหารที่เตรียมไว้แทบไม่ได้สัมผัส เสียงรถผ่านหน้าบ้านดังเกินไป ฉันหันไปมองบ้านของฉัน บ้านที่ฉันรักแต่เต็มไปด้วยความขัดแย้ง ฉันตัดสินใจอย่างรวดเร็ว หยิบเอกสารขายบ้านที่ซ่อนไว้ น้ำมือของฉันสั่นเล็กน้อย แต่ความคิดชัดเจนและเด็ดขาด ฉันส่งเอกสารให้คนกลาง ยืนยันการขายบ้านทันที ไม่นานหลังจากนั้น แม่สามีเดินเข้ามาในห้องอย่างไม่รู้ตัว สายตาเธอตกใจจนแทบหลุด เมื่อเธอเห็นเอกสารและโทรศัพท์แจ้งว่าบ้านถูกขายไปแล้ว เธอยืนอึ้ง ใบหน้าแดงก่ำจากความโกรธและความตกใจ มือของเธอสั่น เสียงหายใจเธอติดขัด ฉันยืนอยู่ตรงนั้น มองแม่สามีที่ช็อกอย่างเต็มที่ ความตึงเครียดในอากาศหนาแน่น ฉันรู้สึกถึงพลังที่เปลี่ยนไปทันที จากความเงียบสงัด โลกทั้งใบเหมือนหยุดหมุน และฉันยิ้มอย่างเยือกเย็น รู้ว่าไม่มีใครสามารถกลับไปแก้ไขได้อีกแม่สามียังคงยืนช็อก ดวงตาเบิกกว้างมองไปรอบๆห้องเหมือนไม่เชื่อสิ่งที่เห็น เสียงหัวใจของเธอดังชัดในความเงียบ ฉันก้าวเข้าใกล้ ความเงียบกดดันจนแทบหายใจไม่ออก เธอพยายามพูดแต่เสียงแตกพร่า คำพูดออกมาไม่เป็นประโยค ฉันเห็นน้ำตาเธอคลอเบ้า แต่ก็เป็นน้ำตาแห่งความโกรธและอับอาย ร่างกายของเธอสั่นเทา มือทั้งสองเกาะขอบโต๊ะไว้แน่น เสียงประตูบ้านที่ล็อกไว้ดังตึงเมื่อเธอกระชาก แต่ไม่สามารถเปิดออกได้ ทุกอย่างถูกตัดสินไปแล้ว ฉันยืนอยู่ตรงกลางบ้าน รู้สึกถึงพลังที่เปลี่ยนไปอย่างชัดเจน บ้านที่เคยเต็มไปด้วยความขัดแย้ง ตอนนี้กลายเป็นสนามแห่งความช็อก และแม่สามีเป็นเพียงผู้ชมที่ไม่สามารถแก้ไขอะไรได้ เธอล้มตัวลงกับเก้าอี้ หายใจแรงและผิดจังหวะ สายตาของเธอมองฉันด้วยความเกลียดชังผสมความตกใจ ฉันยิ้มอย่างสงบ รู้ว่าฉันชนะสงครามโดยไม่ต้องใช้ความรุนแรง รอบๆห้องเงียบสงัด เสียงนกจากข้างนอกและลมพัดเข้ามาเป็นเพียงเสียงเดียว ความอึดอัดยังคงอยู่ แต่ฉันรู้ว่าต่อจากนี้ ไม่มีใครสามารถครอบงำชีวิตฉันได้อีกต่อไป แม่สามียังคงช็อกอยู่บนเก้าอี้ เธอไม่พูดไม่จา เพียงสบตาฉันด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความตกใจและความพ่ายแพ้ ฉันถอนหายใจ และก้าวไปเปิดหน้าต่าง ให้แสงแดดส่องเข้ามา บ้านที่เคยอึดอัดตอนนี้สว่างขึ้น และฉันรู้สึกถึงอิสรภาพอย่างเต็มที่ ถ้าคุณต้องการฉันสามารถต่อยข้านให้เรื่องจบด้วยความช็อกสุดขีดของแม่สามีทำให้คลิปเนเรเชิญมีจังหวะตึงเครียดและระทึกมากขึ้นได้ คุณอยากให้ฉันทำต่อแบบนั้นไหม แม่สามียังคงนั่งนิ่งบนเก้าอี้ สายตาของเธอยังคงจ้องมาที่ฉันด้วยความไม่เข้าใจ ปากเธอขยับแต่ไม่มีเสียงออกมา ร่างกายของเธอสั่นอย่างแรง ฉันก้าวไปที่โต๊ะ หยิบโทรศัพท์ขึ้นมา โชว์ข้อความยืนยันการโอนเงินและการขายบ้าน สายตาเธอเบิกกว้างจนแทบหลุด มือเธอเกร็งและสั่นอย่างชัดเจน ฉันได้ยินเสียงหัวใจของเธอเต้นแรง ความเงียบในบ้านหนาแน่นจนทำให้ฉันรู้สึกถึงแรงกดดัน แต่ในขณะเดียวกันฉันกลับสงบและมั่นใจ ทุกสิ่งที่ฉันทำเป็นการตัดสินใจของฉันเอง แม่สามีพยายามจะลุกขึ้น แต่ร่างเธอเหมือนติดกับเก้าอี้ น้ำตาเริ่มไหลลงแก้ม แต่เธอยังคงเงียบ ไม่มีคำพูดใดที่จะอธิบายความตกใจของเธอ ฉันเดินไปเปิดหน้าต่าง ลมเย็นพัดเข้ามา แสงแดดสาดส่องทั่วห้อง บ้านที่เคยเต็มไปด้วยความตึงเครียด ตอนนี้กลับเต็มไปด้วยความสว่างและอิสระ แม่สามียังคงมองฉัน สายตาเต็มไปด้วยความช็อกและความพ่ายแพ้ ฉันยิ้มอย่างเยือกเย็น รู้ว่าไม่มีสิ่งใดสามารถกลับไปเปลี่ยนสิ่งที่เกิดขึ้นแล้ว บ้านนี้เป็นของฉัน ชีวิตนี้เป็นของฉัน และแม่สามีต้องยอมรับความจริงที่เธอไม่สามารถแก้ไขได้ ความเงียบยังคงอยู่ แต่ฉันรู้สึกถึงความปลอดภัยและอิสรภาพ ทุกการตัดสินใจที่ฉันทำ ทำให้ฉันก้าวออกจากความกลัวและความกดดัน สู่ชีวิตใหม่ที่ฉันเป็นเจ้าของอย่างแท้จริง แม่สามียังคงนั่งนิ่ง ร่างของเธอสั่นสะท้านด้วยความช็อก สายตาเบิกกว้างเหมือนโลกทั้งใบพังทลายลงตรงหน้า เธอพยายามพูดแต่เสียงติดขัดและขาดหายไป ฉันเดินเข้าใกล้ช้าๆ ทุกย่างก้าวเต็มไปด้วยความสงบ เธอพยายามลุกขึ้นอีกครั้ง แต่ร่างเธอยังอ่อนแรงและเกร็ง ฉันชี้ไปที่เอกสารขายบ้าน แสงแดดสาดเข้ามาตรงหน้าฉัน ทำให้เอกสารเปล่งประกายราวกับประกาศชัยชนะ แม่สามีอ้าปากค้าง น้ำตาไหลอาบแก้มด้วยความอับอายและโกรธ เธอพยายามคว้าสมุดบัญชีหรือโทรศัพท์ แต่มือเธอสั่นจนทำไม่ได้ เสียงหัวใจของเธอดังขึ้นเป็นจังหวะรัว ทุกสิ่งในบ้านเหมือนหยุดนิ่งรอบตัวเรา ฉันก้าวถอยหลัง ยืนมองเธอด้วยสายตาที่สงบ ในความเงียบฉันได้ยินเสียงลมพัดเข้ามา กลิ่นดินและดอกไม้จากสวนหลังบ้านลอยเข้ามา บ้านที่ครั้งหนึ่งเต็มไปด้วยความขัดแย้ง ตอนนี้เต็มไปด้วยพลังของความเป็นอิสระ แม่สามียังคงช็อกอยู่ตรงนั้น เธอไม่สามารถพูดหรือทำอะไรได้อีก เพียงนั่งมองฉันด้วยสายตาที่รวมความตกใจ ความพ่ายแพ้และความเสียใจทั้งหมดรวมอยู่ในแววตาเธอ ฉันถอนหายใจ รู้สึกถึงความเยือกเย็นและอำนาจที่ฉันมี บ้านนี้ชีวิตนี้เป็นของฉัน ไม่มีใครสามารถกลับไปแก้ไขหรือครอบงำฉันได้อีก และในที่สุด ฉันยิ้มอย่างสงบ มองแม่สามีที่ช็อกอยู่บนเก้าอี้ ความเงียบยาวนานเต็มไปด้วยความอึดอัด แต่สำหรับฉัน นี่คือชัยชนะที่สมบูรณ์แบบที่สุด แม่สามียังคงนั่งนิ่ง ร่างของเธอสั่นสะท้านเหมือนทุกแรงกดดันพังทลายลงมา สายตาเธอเบิกกว้างไม่สามารถละสายตาจากเอกสารขายบ้านได้ มือเธอเกร็งจนข้อนิ้วขาวซีด ฉันก้าวไปใกล้ ยิ้มอย่างสงบแต่เต็มไปด้วยความมั่นใจ เธอพยายามพูดแต่คำพูดติดขัดและแตกพร่า เสียงหายใจแรงจนแทบขาดใจ ฉันชี้ไปที่เอกสาร แสงแดดสาดเข้ามาตรงหน้าฉัน ทำให้เอกสารดูเหมือนประกาศชัยชนะ แม่สามีพยายามลุกขึ้นแต่ร่างเธออ่อนแรงจนทรงตัวไม่ได้ ความเงียบในบ้านหนาแน่น ทุกเสียงรอบตัวเหมือนถูกกลืนไป ฉันได้ยินเพียงเสียงลมหายใจของตัวเอง และเสียงหัวใจเต้นแรงของแม่สามี ฉันเดินถอยหลัง ยืนมองเธอด้วยสายตาที่เยือกเย็น บ้านที่ครั้งหนึ่งเต็มไปด้วยความขัดแย้ง ตอนนี้เต็มไปด้วยพลังของความอิสระ ความช็อกและความพ่ายแพ้ของแม่สามีทำให้ฉันรู้สึกถึงชัยชนะอย่างแท้จริง น้ำตาไหลอาบแก้มเธอ เธอพยายามจะพูดอะไรสักอย่าง แต่ไม่มีคำพูดใดออกมาได้ ร่างกายของเธออ่อนแรงและเกร็ง เหมือนถูกความจริงตรงหน้าทำให้หมดแรง ฉันถอนหายใจอย่างสงบ บ้านนี้ชีวิตนี้เป็นของฉัน ไม่มีใครสามารถกลับไปแก้ไขหรือครอบงำฉันได้อีก ฉันยืนอยู่ตรงกลางบ้าน รู้สึกถึงความอิสระที่แท้จริง และในที่สุด แม่สามีเงยหน้าขึ้นมองฉัน สายตาเต็มไปด้วยความตกใจความโกรธและความพ่ายแพ้ เธอไม่สามารถพูดอะไรได้อีก เพียงนั่งนิ่งเงียบและช็อกอยู่ตรงนั้น ความเงียบยาวนานในบ้านกลายเป็นเครื่องยืนยันชัยชนะของฉัน แม่สามียังคงนั่งช็อกอยู่บนเก้าอี้ ร่างของเธอสั่นเทาอย่างชัดเจน มือทั้งสองจับขอบเก้าอี้แน่น ใบหน้าของเธอแดงจัดจากความโกรธและความตกใจ ฉันก้าวเข้าไปใกล้ช้าๆ ทุกย่างก้าวเต็มไปด้วยความมั่นคง สายตาของฉันมองตรงไปที่เธอ เหมือนบอกว่าไม่มีหนทางกลับ แม่สามีพยายามลุกขึ้น แต่ร่างเธออ่อนแรงและสั่นจนแทบทรงตัวไม่ได้ เสียงหายใจแรงและสั่นสะท้าน น้ำตาไหลอาบแก้มแต่เธอยังคงไม่พูดอะไร ฉันหยิบเอกสารขายบ้านอีกชุดขึ้นมา โชว์ข้อมูลการโอนเงินและสัญญาทุกหน้า สายตาของเธอเบิกกว้าง มือเธอสั่นราวกับกำลังจับอะไรไม่ติด ทุกสิ่งรอบตัวเหมือนหยุดนิ่ง เสียงนกจากข้างนอกและลมพัดเข้ามาเป็นเพียงเสียงเดียว ความเงียบหนาแน่นและเต็มไปด้วยความตึงเครียด แม่สามีเงยหน้ามองฉัน สายตาเต็มไปด้วยความตกใจพ่ายแพ้และความอับอาย ฉันถอนหายใจ ยิ้มอย่างเยือกเย็น บ้านนี้ชีวิตนี้เป็นของฉัน ไม่มีใครสามารถแก้ไขหรือครอบงำฉันได้อีก ทุกการตัดสินใจของฉันทำให้ฉันได้อิสรภาพอย่างแท้จริง และแล้ว แม่สามีล้มตัวลงกับเก้าอี้ ร่างเธอสั่นแรงน้ำตาไหลไม่หยุด เธอไม่สามารถพูดหรือเคลื่อนไหวได้อีก ความช็อกสุดขีดปรากฏอยู่บนใบหน้า ฉันยืนมองด้วยความสงบ รู้ว่าเรื่องนี้จบลงแล้ว และไม่มีใครเปลี่ยนแปลงสิ่งที่เกิดขึ้นได้อีกต่อไปแม่สามียังคงนั่งอึ้งอยู่บนเก้าอี้ ร่างของเธอสั่นสะท้านน้ำตาไหลอาบแก้ม ใบหน้าของเธอแดงจัดจากความโกรธและความตกใจ มือของเธอสั่นจนแทบจะจับอะไรไม่ได้ ฉันก้าวเข้าไปใกล้ช้าๆ ทุกย่างก้าวเต็มไปด้วยความมั่นคงและสงบ สายตาของฉันจ้องตรงไปที่เธอ เหมือนบอกอย่างชัดเจนว่าไม่มีหนทางย้อนกลับ แม่สามีพยายามจะลุกขึ้น แต่ร่างกายของเธอยังคงอ่อนแรง เสียงหายใจดังรัวและสถาน น้ำตายังคงไหลไม่หยุด ฉันหยิบโทรศัพท์ขึ้นมา โชว์ข้อความยืนยันการโอนเงินและเอกสารการขายบ้าน สายตาเธอเบิกกว้างอย่างไม่เชื่อ มือเกร็งและสั่นราวกับกำลังจับอะไรไม่ติด ทุกสิ่งรอบตัวเหมือนหยุดนิ่ง ความเงียบในบ้านหนาแน่นจนทำให้หัวใจเต้นแรง เสียงลมพัดเข้ามาจากหน้าต่างเพียงเล็กน้อย แต่กลับทำให้บรรยากาศตึงเครียดยิ่งขึ้น แม่สามีเงยหน้าขึ้นมองฉัน สายตาเต็มไปด้วยความตกใจความพ่ายแพ้และความอับอาย เธอไม่สามารถพูดหรือเคลื่อนไหวได้อีก ร่างของเธอสั่นแรงน้ำตาไหลไม่หยุด ความช็อกปรากฏอยู่บนใบหน้าอย่างชัดเจน ฉันยืนมองด้วยความสงบ รู้ว่าชัยชนะอยู่ในมือฉัน บ้านนี้ชีวิตนี้เป็นของฉัน ไม่มีใครสามารถแก้ไขหรือครอบงำฉันได้อีก ทุกสิ่งที่เกิดขึ้นยืนยันความอิสระและอำนาจของฉัน และในที่สุด แม่สามีล้มตัวลงกับเก้าอี้ หมดแรงช็อกสุดขีด เธอนิ่งสงัด ความเงียบยาวนานเต็มไปด้วยความอึดอัด แต่สำหรับฉัน นี่คือชัยชนะที่สมบูรณ์ที่สุด และเป็นจุดเปลี่ยนชีวิตของฉันตลอดไปแม่สามียังคงนั่งอึ้งอยู่บนเก้าอี้ ร่างของเธอสั่นสะท้านอย่างแรง ใบหน้าแดงก่ำน้ำตาไหลอาบแก้ม มือทั้งสองเกร็งจับขอบเก้าอี้แน่น ฉันเดินเข้าใกล้ช้าๆ ทุกย่างก้าวเต็มไปด้วยความมั่นคง สายตาของฉันจ้องตรงไปที่เธอ เหมือนบอกว่าไม่มีหนทางกลับ เธอพยายามลุกขึ้น แต่ร่างอ่อนแรงจนทรงตัวไม่ได้ เสียงหายใจดังรัวและสั่นสะท้าน น้ำตายังคงไหลไม่หยุด ฉันหยิบโทรศัพท์ขึ้นมา โชว์ข้อความยืนยันการโอนเงินและเอกสารการขายบ้าน สายตาแม่สามีเบิกกว้าง มือเกร็งและสั่นราวกับจับอะไรไม่ติด ความเงียบในบ้านหนาแน่น ทุกเสียงรอบตัวเหมือนหยุดนิ่ง เพียงลมพัดเล็กน้อยจากหน้าต่างทำให้ทุกสิ่งเคลื่อนไหวช้าๆ บรรยากาศเต็มไปด้วยความตึงเครียด แม่สามีเงยหน้ามองฉัน สายตาเต็มไปด้วยความตกใจความพ่ายแพ้และความอับอาย ร่างของเธอสั่นแรง น้ำตาไหลไม่หยุด เธอไม่สามารถพูดหรือเคลื่อนไหวได้อีก ความช็อกสุดขีดสะท้อนอยู่บนใบหน้าอย่างชัดเจน ฉันยืนมองด้วยความสงบ รู้ว่าชัยชนะอยู่ในมือฉัน บ้านนี้ชีวิตนี้เป็นของฉัน ไม่มีใครสามารถแก้ไขหรือครอบงำฉันได้อีก ทุกสิ่งที่เกิดขึ้นยืนยันความอิสระและอำนาจของฉัน แม่สามีล้มตัวลงกับเก้าอี้ หมดแรงช็อกสุดขีด เธอนิ่งสงัด ความเงียบยาวนานเต็มไปด้วยความอึดอัด แต่สำหรับฉัน นี่คือชัยชนะที่สมบูรณ์ที่สุด และเป็นจุดเปลี่ยนชีวิตของฉันตลอดไป ฉันก้าวไปยืนตรงกลางบ้าน สูดลมหายใจลึกๆ แสงแดดสาดเข้ามาเต็มห้อง ความร้อนและลมเย็นผสมกันเป็นความรู้สึกอิสระ ทุกอย่างเงียบสงัด แต่ฉันรู้สึกถึงพลังชีวิตใหม่ ความรู้สึกที่ไม่มีใครสามารถพรากไปได้ ฉันเป็นเจ้าของชีวิตของฉันอย่างแท้จริง แม่สามียังคงนั่งอยู่บนเก้าอี้ ร่างของเธอสั่นสะท้านน้ำตาไหลอาบแก้ม สายตาเบิกกว้างเต็มไปด้วยความตกใจและความพ่ายแพ้ มือของเธอเกร็งแน่นจับขอบเก้าอี้ ฉันก้าวเข้าใกล้ช้าๆ ทุกย่างก้าวเต็มไปด้วยความมั่นคง สายตาของฉันจ้องตรงไปที่เธอ เหมือนบอกอย่างชัดเจนว่าไม่มีหนทางย้อนกลับ แม่สามีพยายามลุกขึ้น แต่ร่างกายอ่อนแรงจนแทบทรงตัวไม่ได้ เสียงหายใจดังรัวและสะท้าน น้ำตายังคงไหลไม่หยุด ฉันหยิบเอกสารขายบ้านขึ้นมาอีกชุด โชว์ข้อความยืนยันการโอนเงินและสัญญาทุกหน้า สายตาแม่สามีเบิกกว้างมากขึ้น มือสั่นจนจับอะไรแทบไม่ได้ ความเงียบในบ้านหนาแน่น ทุกเสียงรอบตัวเหมือนถูกกลืนหายไป เพียงลมพัดเล็กน้อยจากหน้าต่าง ก็ทำให้ทุกสิ่งเคลื่อนไหวช้าๆ บรรยากาศเต็มไปด้วยความตึงเครียด แม่สามีเงยหน้ามองฉัน สายตาเต็มไปด้วยความตกใจความพ่ายแพ้และความอับอาย ร่างของเธอสั่นแรงยิ่งขึ้น น้ำตาไหลไม่หยุด เธอไม่สามารถพูดหรือเคลื่อนไหวได้อีก ความช็อกสุดขีดสะท้อนบนใบหน้าอย่างชัดเจน ฉันยืนมองด้วยความสงบ รู้ว่าชัยชนะอยู่ในมือฉัน บ้านนี้ชีวิตนี้เป็นของฉัน ไม่มีใครสามารถกลับไปแก้ไขหรือครอบงำฉันได้อีก ทุกสิ่งที่เกิดขึ้นยืนยันความอิสระและอำนาจของฉัน แม่สามีล้มตัวลงกับเก้าอี้ หมดแรงช็อกสุดขีด เธอนิ่งสงัด ความเงียบยาวนานเต็มไปด้วยความอึดอัด แต่สำหรับฉัน นี่คือชัยชนะที่สมบูรณ์ที่สุด และเป็นจุดเปลี่ยนชีวิตของฉันตลอดไป ฉันก้าวไปยืนตรงกลางบ้าน สูดลมหายใจลึกๆ แสงแดดสาดเข้ามาเต็มห้อง ความร้อนและลมเย็นผสมกันเป็นความรู้สึกอิสระ ทุกอย่างเงียบสงัด แต่ฉันรู้สึกถึงพลังชีวิตใหม่ ความรู้สึกที่ไม่มีใครสามารถพรากไปได้ ฉันเป็นเจ้าของชีวิตของฉันอย่างแท้จริง ในขณะที่แม่สามียังคงช็อกบนเก้าอี้ ฉันเดินไปเปิดประตูหน้าบ้าน แสงแดดสาดส่องและลมเย็นพัดเข้ามา บ้านที่เคยเป็นที่ขัดแย้ง ตอนนี้เต็มไปด้วยอิสระ และความสงบที่ฉันรอคอยมานาน ทุกก้าวที่ฉันเดิน คือการยืนยันว่าชีวิตนี้ เป็นของฉันเพียงผู้เดียวฉันยืนอยู่หน้าประตูบ้าน สายลมพัดผ่านเส้นผมและเสื้อผ้า แสงแดดสาดเข้ามาเต็มห้อง ความเงียบรอบตัวทำให้ทุกอย่างชัดเจนขึ้น แม่สามียังคงนั่งช็อกบนเก้าอี้ ร่างเธอสั่นสะท้านน้ำตาไหลอาบแก้ม สายตาเบิกกว้างเต็มไปด้วยความตกใจ ใบหน้าแดงก่ำจากความโกรธและความพ่ายแพ้ ฉันก้าวช้าๆเข้าไปใกล้ ทุกก้าวเต็มไปด้วยความมั่นคง สายตาของฉันจ้องตรงไปที่เธอ เหมือนบอกว่าไม่มีทางกลับ เธอพยายามลุกขึ้น แต่ร่างกายอ่อนแรงจนแทบทรงตัวไม่ได้ เสียงหายใจดังรัวและสั่นสะท้าน น้ำตายังคงไหลไม่หยุด ฉันหยิบเอกสารขายบ้านขึ้นมาอีกครั้ง โชว์ข้อความยืนยันการโอนเงินและสัญญาทุกหน้า สายตาแม่สามีเบิกกว้างมากขึ้น มือสั่นจนแทบจับอะไรไม่ติด รอบตัวเหมือนเวลาหยุดชั่วขณะ ความเงียบหนาแน่นจนหัวใจเต้นแรง ทุกเสียงรอบตัวเหมือนหายไป เพียงลมพัดเล็กน้อยทำให้ทุกสิ่งเคลื่อนไหวช้าๆแม่สามีเงยหน้ามองฉัน สายตาเต็มไปด้วยความตกใจความพ่ายแพ้และความอับอาย ร่างของเธอสั่นแรงยิ่งขึ้น น้ำตาไหลไม่หยุด เธอไม่สามารถพูดหรือเคลื่อนไหวได้อีก ความช็อกสุดขีดสะท้อนบนใบหน้าอย่างชัดเจน ฉันยืนมองด้วยความสงบ รู้ว่าชัยชนะอยู่ในมือฉัน บ้านนี้ชีวิตนี้เป็นของฉัน ไม่มีใครสามารถกลับไปแก้ไขหรือครอบงำฉันได้อีก ทุกสิ่งที่เกิดขึ้นยืนยันความอิสระและอำนาจของฉัน ฉันถอนหายใจ ยิ้มอย่างเยือกเย็น และเดินไปเปิดหน้าต่างอีกบาน แสงแดดสาดส่องเข้ามาเต็มบ้าน ลมเย็นพัดเข้ามาเบาๆ บ้านที่ครั้งหนึ่งเต็มไปด้วยความตึงเครียด ตอนนี้กลับเต็มไปด้วยอิสระ และพลังชีวิตใหม่ แม่สามีล้มตัวลงกับเก้าอี้ หมดแรงช็อกสุดขีด ร่างเธอนิ่งสงัด ความเงียบยาวนานเต็มไปด้วยความอึดอัด แต่สำหรับฉัน นี่คือชัยชนะที่สมบูรณ์ที่สุด เป็นจุดเปลี่ยนชีวิตของฉันอย่างแท้จริง ฉันยืนอยู่ตรงกลางบ้าน มองแม่สามีที่นั่งช็อกอยู่บนเก้าอี้ ร่างของเธอสั่นสะท้าน น้ำตาไหลอาบแก้มอย่างไม่หยุด ฉันก้าวเข้าใกล้ช้าๆ ทุกย่างก้าวเต็มไปด้วยความมั่นคง สายตาของฉันจ้องตรงไปที่เธอ เหมือนบอกชัดเจนว่าไม่มีทางหวนกลับ แม่สามีพยายามลุกขึ้น แต่ร่างกายอ่อนแรงจนทรงตัวไม่ได้ เสียงหายใจดังรัวและสถาน มือเกร็งแน่นน้ำตายังคงไหล ฉันหยิบเอกสารขายบ้านขึ้นมาอีกครั้ง โชว์ข้อความยืนยันการโอนเงินและสัญญา สายตาเธอเบิกกว้าง มือสั่นจนแทบจับอะไรไม่ติด ทุกสิ่งรอบตัวเหมือนหยุดชั่วขณะ ความเงียบหนาแน่นจนหัวใจเต้นแรง เพียงลมพัดเล็กน้อยทำให้ทุกสิ่งเคลื่อนไหวช้าๆ แม่สามีเงยหน้ามองฉัน สายตาเต็มไปด้วยความตกใจความพ่ายแพ้และความอับอาย ร่างของเธอสั่นแรงยิ่งขึ้น น้ำตาไหลไม่หยุด เธอไม่สามารถพูดหรือเคลื่อนไหวได้อีก ความช็อกสุดขีดสะท้อนบนใบหน้าอย่างชัดเจน ฉันยืนมองด้วยความสงบ รู้ว่าชัยชนะอยู่ในมือฉัน บ้านนี้ชีวิตนี้เป็นของฉัน ไม่มีใครสามารถกลับไปแก้ไขหรือครอบงำฉันได้อีก ฉันถอนหายใจลึกๆ ยิ้มอย่างเยือกเย็น เดินไปเปิดหน้าต่าง แสงแดดสาดส่องเข้ามาเต็มบ้าน ลมเย็นพัดเข้ามาเบาๆ บ้านที่ครั้งหนึ่งเต็มไปด้วยความตึงเครียด ตอนนี้เต็มไปด้วยอิสระและพลังชีวิตใหม่ แม่สามีล้มตัวลงกับเก้าอี้ หมดแรงช็อกสุดขีด ร่างเธอนิ่งสงัด ความเงียบยาวนานเต็มไปด้วยความอึดอัด และฉันรู้ว่า นี่คือชัยชนะที่สมบูรณ์ที่สุด บ้านนี้ชีวิตนี้เป็นของฉัน ไม่มีใครสามารถเปลี่ยนแปลงหรือครอบงำฉันได้อีก ฉันยืนอยู่ตรงกลางบ้าน รู้สึกถึงอิสรภาพและพลังชีวิตใหม่ ทุกอย่างหยุดนิ่งรอบตัว และฉันเป็นเจ้าของชีวิตตัวเองอย่างแท้จริง ฉันก้าวเข้าไปใกล้แม่สามีช้าๆ สายตาของฉันยังคงเยือกเย็น ร่างของเธอสั่นสะท้านน้ำตาไหลอาบแก้ม มือเธอเกร็งแน่นจับขอบเก้าอี้ ฉันยื่นเอกสารขายบ้านตรงหน้าเธอ แสงแดดสะท้อนบนหน้ากระดาษ เหมือนประกาศชัยชนะอย่างชัดเจน สายตาแม่สามีเบิกกว้าง มือสั่นจนแทบจับอะไรไม่ติด เธอพยายามจะลุกขึ้น แต่ร่างกายอ่อนแรงจนแทบทรงตัวไม่ได้ เสียงหายใจแรงและสั่นสะท้าน น้ำตายังคงไหลไม่หยุด ฉันถอยออกมาเล็กน้อย มองรอบตัวบ้าน ทุกสิ่งเงียบสงัด เพียงเสียงลมพัดเข้ามาจากหน้าต่างเบาๆ แต่บรรยากาศเต็มไปด้วยความตึงเครียด แม่สามีเงยหน้ามองฉัน สายตาเต็มไปด้วยความตกใจความพ่ายแพ้และความอับอาย ร่างของเธอสั่นแรงยิ่งขึ้น น้ำตาไหลไม่หยุด เธอไม่สามารถพูดหรือเคลื่อนไหวได้อีก ความช็อกสุดขีดปรากฏอยู่บนใบหน้าอย่างชัดเจน ฉันยืนสงบอยู่ตรงกลางบ้าน รู้ว่าชัยชนะอยู่ในมือฉัน บ้านนี้ชีวิตนี้เป็นของฉัน ไม่มีใครสามารถแก้ไขหรือครอบงำฉันได้อีก ฉันถอนหายใจลึกๆ ยิ้มอย่างเยือกเย็น และเดินไปเปิดหน้าต่างอีกบาน แสงแดดสาดเข้ามาเต็มห้อง ลมเย็นพัดเข้ามาเบาๆ บ้านที่ครั้งหนึ่งเต็มไปด้วยความตึงเครียด ตอนนี้เต็มไปด้วยอิสระและพลังชีวิตใหม่ แม่สามีล้มตัวลงกับเก้าอี้ หมดแรงช็อกสุดขีด ร่างเธอนิ่งสงัด ความเงียบยาวนานเต็มไปด้วยความอึดอัด แต่สำหรับฉัน นี่คือชัยชนะที่สมบูรณ์ที่สุด และเป็นจุดเปลี่ยนชีวิตของฉันอย่างแท้จริง ฉันก้าวไปยืนตรงกลางบ้าน สูดลมหายใจลึกๆ แสงแดดสาดส่องทั่วห้อง บ้านที่ครั้งหนึ่งเต็มไปด้วยความตึงเครียด ตอนนี้กลับเต็มไปด้วยอิสระ และพลังชีวิตใหม่ ทุกก้าวที่ฉันเดิน คือการยืนยันว่าชีวิตนี้เป็นของฉันเพียงผู้เดียว แม่สามียังคงนั่งช็อกบนเก้าอี้ ร่างของเธอสั่นสะท้านอย่างรุนแรง น้ำตาไหลอาบแก้มใบหน้าแดงก่ำจากความโกรธและความตกใจ มือเกร็งแน่นจับขอบเก้าอี้ ฉันก้าวเข้าใกล้ช้าๆ ทุกย่างก้าวเต็มไปด้วยความมั่นคง สายตาของฉันจ้องตรงไปที่เธอ เหมือนบอกอย่างชัดเจนว่าไม่มีหนทางหวนกลับ เธอพยายามจะลุกขึ้น แต่ร่างกายอ่อนแรงจนทรงตัวไม่ได้ เสียงหายใจแรงรัวและสะท้าน น้ำตายังคงไหลไม่หยุด ฉันหยิบเอกสารขายบ้านขึ้นมาอีกครั้ง โชว์ข้อความยืนยันการโอนเงินและสัญญาทุกหน้า สายตาแม่สามีเบิกกว้าง มือสั่นจนแทบจับอะไรไม่ติด ความเงียบในบ้านหนาแน่น ทุกเสียงรอบตัวเหมือนถูกกลืนหายไป เพียงลมพัดเล็กน้อยทำให้ทุกสิ่งเคลื่อนไหวช้าๆ บรรยากาศเต็มไปด้วยความตึงเครียด แม่สามีเงยหน้ามองฉัน สายตาเต็มไปด้วยความตกใจความพ่ายแพ้และความอับอาย ร่างของเธอสั่นแรงยิ่งขึ้น น้ำตาไหลไม่หยุด เธอไม่สามารถพูดหรือเคลื่อนไหวได้อีก ความช็อกสุดขีดสะท้อนบนใบหน้าอย่างชัดเจน ฉันยืนมองด้วยความสงบ รู้ว่าชัยชนะอยู่ในมือฉัน บ้านนี้ชีวิตนี้เป็นของฉัน ไม่มีใครสามารถกลับไปแก้ไขหรือครอบงำฉันได้อีก ฉันถอนหายใจลึกๆ ยิ้มอย่างเยือกเย็น และเดินไปเปิดหน้าต่างอีกบาน แสงแดดสาดเข้ามาเต็มห้อง ลมเย็นพัดเข้ามาเบาๆ บ้านที่ครั้งหนึ่งเต็มไปด้วยความตึงเครียด ตอนนี้เต็มไปด้วยอิสระและพลังชีวิตใหม่ แม่สามีล้มตัวลงกับเก้าอี้ หมดแรงช็อกสุดขีด ร่างเธอนิ่งสงัด ความเงียบยาวนานเต็มไปด้วยความอึดอัด แต่สำหรับฉัน นี่คือชัยชนะที่สมบูรณ์ที่สุด และเป็นจุดเปลี่ยนชีวิตของฉันอย่างแท้จริง ฉันยืนอยู่ตรงกลางบ้าน สูดลมหายใจลึกๆ แสงแดดสาดส่องทั่วห้อง บ้านที่ครั้งหนึ่งเต็มไปด้วยความขัดแย้ง ตอนนี้กลับเต็มไปด้วยอิสระ และพลังชีวิตใหม่ ทุกก้าวที่ฉันเดิน คือการยืนยันว่าชีวิตนี้เป็นของฉันเพียงผู้เดียว ฉันยืนมองแม่สามีที่นั่งช็อกอยู่บนเก้าอี้ ร่างของเธอสั่นสะท้านน้ำตาไหลอาบแก้ม แต่ฉันไม่ได้กลัวหรือโกรธอีกแล้ว ฉันรู้แล้วว่าชีวิตนี้เป็นของฉัน ฉันเดินไปเปิดหน้าต่าง แสงแดดสาดส่องเข้ามาเต็มห้อง ลมเย็นพัดเข้ามาเบาๆ บ้านที่ครั้งหนึ่งเต็มไปด้วยความตึงเครียด ตอนนี้เต็มไปด้วยความสว่างและอิสระ แม่สามียังคงนั่งอยู่ตรงนั้น สายตาของเธอยังคงช็อกและอับอาย แต่ฉันไม่ได้มองเธอด้วยความเกลียดชัง ฉันเพียงยิ้มอย่างสงบ รู้ว่าทุกสิ่งเกิดขึ้นแล้ว และไม่มีใครสามารถเปลี่ยนแปลงได้อีก ฉันก้าวถอยหลัง ยืนมองบ้านของฉัน รู้สึกถึงความสงบและความมั่นคง ทุกอย่างหยุดนิ่งรอบตัว เหมือนโลกหยุดหายใจเพียงเพื่อฉัน และฉันรู้ว่า นี่คือจุดเริ่มต้นของชีวิตใหม่ ชีวิตที่ฉันเป็นเจ้าของ ชีวิตที่เต็มไปด้วยอิสระและความสุข ไม่มีใครสามารถพรากสิ่งนี้ไปจากฉันได้ ฉันถอนหายใจลึกๆ ยิ้มสงบและก้าวออกไปยังชีวิตของตัวเอง พร้อมกับบ้านที่กลายเป็นสัญลักษณ์ของอิสรภาพ ทุกก้าวเต็มไปด้วยความมั่นคง และความรู้สึกว่า ฉันมีชีวิตอยู่จริงๆอย่างแท้จริง